สวัสดีครับ วันนี้ผมออย 5.1 นะครับ จะพามาดูกล่อง Ares CarPlayTouch นะครับ ใน City Hatchback RS นะครับผม ว่าการใช้งานเป็นไงกันบ้าง มาดูกันครับ ตัวกล่องก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้เลย แล้วก็เสียบเข้าไปที่ช่อง USB เดิมของตัวรถนะครับ หลังจากนั้นตัวหน้าจอเนี่ยจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ Apple CarPlay ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลย ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ มี Google Map มี YouTube มี Netflix ขึ้นมาให้เลยนะครับ แล้วก็สามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้ผ่านตัว Google Play Store นะฮะ โอเค นี่ครับ ใช้ปุ่ม back เดิมของตัวรถได้เลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู YouTube กันครับ ตัวนี้ก็การใช้งานก็คือปล่อย Hotspot จากมือถือนะครับ ให้ตัวกล่องรับสัญญาณนะครับ แล้วเราก็เข้ามาเล่นได้เลยครับ นี่ครับ ควบคุมเสียงผ่านพวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ YouTube นะครับ Netflix ครับ ดูได้แบบลื่นๆเลยนะครับ ปรับเปลี่ยนภาษาได้นะครับ Audio Subtitle ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้
Make a fortune with this place.
นี่ครับ การใช้งานก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ โดยการเสียบสายเส้นเดียวผ่านช่อง USB ของตัวรถนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการดู YouTube ดู Netflix บนรถนะครับ กล่องตัวนี้ก็ใช้งานค่อนข้างง่ายเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ